ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 68 จากตอนที่แล้ว มโหสถได้ทดสอบนางอมราจนแน่ใจว่า นางเป็นผู้ไม่มักโกรธ แม้จะถูกว่ากล่าวอย่างรุนแรงก็ตาม จึงได้ทำพิธีสู่ขอกับบิดามารดาของนาง พร้อมกับได้มอบทรัพย์พันกหาปณะ ที่ได้จากการรับจ้างชุนผ้า และอีกพันกหาปณะ ที่นำติดตัวมา เพื่อเป็นค่าสินสอด หลังจากที่มโหสถได้นางอมรามาเป็นภรรยาแล้ว ก็ได้พักอยู่ที่บ้านของนางอมรานานพอสมควร จึงได้ถือโอกาสกราบลาบิดามารดาของนาง กลับคืนสู่กรุงมิถิลา พร้อมกับพานางอมรากลับมาด้วย ในระหว่างทาง มโหสถเป็นห่วงว่านาง จะได้รับความลำบาก จึงได้มอบร่มและรองเท้าให้ นางอมรารับร่ม และรองเท้ามาแล้ว แทนที่นางจะสวมรองเท้าเพื่อป้องกันเสี้ยนหนาม แต่นางกลับเดินไปเท้าเปล่า ต่อเมื่อจะต้องลุยน้ำลุยโคลน นางจึงจะสวมรองเท้าที่สามีให้มา หรือขณะที่เดินอยู่กลางแจ้งซึ่งมีแดดแผดกล้า นางก็มิได้กางร่ม แต่เมื่อเข้าสู่เขตป่าทึบ จึงได้กางร่ม มโหสถเห็นการกระทำของนางเช่นนั้น ก็ประหลาดใจ จึงเอ่ยถามนางว่า เหตุใดน่ะ เจ้าจึงไม่ยอมสวมรองเท้าบนหนทาง แต่กลับสวมขณะลงน้ำ และไม่กางร่ม ในที่มีแสงแดด แต่กลับกางร่มในป่าทึบน่ะ นางอมราก็ตอบว่า ที่ทำดังนี้เพราะคิดว่า บนบกนั้นน่ะ พอจะมองเห็นเสี้ยนหนามได้ จึงไม่สวมรองเท้า แต่ในที่มีน้ำ เรามองไม่เห็นเสี้ยนตอที่อยู่ใต้น้ำ จึงต้องสวมรองเท้า ส่วนที่ไม่ได้กั้นร่มในที่แจ้ง ก็เพราะมั่นใจว่าปลอดภัย แต่ในป่าทึบนะ เราไม่รู้ว่ากิ่งไม้แห้งที่ผุ จะหล่นลงมาเมื่อไร จึงต้องกั้นร่มเอาไว้นะ แล้วทั้งสองก็พากันเดินทางต่อไป กระทั่งได้พบพุทราต้นใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา อยู่ริมทาง มโหสถเห็นเป็นโอกาส ที่จะได้นั่งพักให้หายเหนื่อย จึงรีบเข้าไปหลบแดดอยู่ใต้ร่มพุทราทันที นางอมราเห็นพุทราต้นนั้น มีผลดกเต็มต้น จึงอ้อนวอนมโหสถว่า ท่านพี่ พุทราต้นนี้น่ะผลดกน่ากินซะจริง ขอท่านพี่เนี่ยโปรดขึ้นไปเก็บมาให้อมราบ้างเถอะ มโหสถปฏิเสธด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า น้องรัก เห็นทีว่าพี่น่ะคงจะปีนขึ้นไปไม่ไหวแน่ๆเลย เพราะรู้สึกอ่อนล้าเหลือเกิน อยากจะขอนั่งพักให้หายเหนื่อยสักหน่อย น้องจงขึ้นไปเก็บเองเถอะ นางอมราแม้ถูกปฏิเสธเช่นนั้น ก็มิได้คิดเห็นเป็นอื่น นอกเสียจากว่าสามีน่ะคงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจริงๆครั้นแล้วนางจึงค่อยๆปีนขึ้นไปบนต้นพุทรา แล้วเลือกเก็บผลกินตามความปรารถนา มโหสถแงนมองดูนางซึ่งกำลังเหนี่ยวกิ่งพุทราอยู่ จึงเป็นฝ่ายอ้อนวอนนางว่า อมราน้องรัก ขอผลพุทราให้พี่บ้างสิ นางคิดจะทดลองไหวพริบของสามีดูบ้างจึงถามกลับว่า ท่านพี่น่ะ ปรารถนาจะรับเอาผลร้อนหรือผลเย็นล่ะ ก็โปรดบอกอมรามาเถอะ มโหสถแม้รู้เหตุที่นางถาม แต่ก็ทำเป็นไม่รู้ และเพื่อจะทดลองนาง จึงแกล้งเย้านางว่า ไม่ยักก็รู้ว่าพุทราน่ะ มีผลร้อนผลเย็นด้วยหรือนี่ ถ้าเช่นนั้น ขอผลร้อนให้พี่ได้ลิ้มลองซะหน่อยเป็นไร นางอมราไม่รอช้า รีบเอื้อมเก็บผลพุทราที่สุกงอมดี แล้วโยนลงไปที่พื้น พลางกล่าวว่า นี่น่ะเป็นพุทราร้อนจ้ะ ขอท่านพี่จงเก็บเอาเถอะ ทันทีที่ผลพุทรานั้นตกลงมากระทบพื้น ฝุ่นละอองดินก็ชำแรกผิวพุทรา เข้าไปจับเนื้อพุทรา มโหสถเห็นดังนั้น ก็จับเคล็ดได้ทันทีว่า พุทราผลร้อนที่นางว่า ก็คือพุทราเปื้อนฝุ่น เมื่อจะเคี้ยวกินเนี่ย ก็ต้องเก็บมาปัดเป่าเสียก่อน เหมือนอย่างเวลาที่กินผลไม้ร้อนๆจากนั้น มโหสถก็ใคร่จะรู้อีกว่า พุทราผลเย็นของนางน่ะจะเป็นเช่นไร จึงได้ทดลองนางอีก น้องรัก ผลร้อนน่ะพอแล้วล่ะ ขอผลเย็นให้พี่บ้างเถอะ มโหสถเว้าวอน นางเก็บผลพุทรามาไว้กำหนึ่ง แต่คราวนี้น่ะนางกลับโยนลงไปบนพรมหญ้า ทำให้ผิวพุทราไม่ปริแตก เพราะมีหญ้านุ่มๆรองรับไว้ มโหสถก็เก็บเอาผลพุทรานั้นมาเคี้ยวกินได้ทันที โดยไม่ต้องปัดต้องเป่าเหมือนเช่นครั้งก่อน มโหสถ เห็นความฉลาดหลักแหลมของนางแล้ว ก็แสนจะชื่นชมในความมีปัญญาของนาง รำพึงไปพร้อมกับยิ้มน้อยๆว่า เป็นบุญของเราโดยแท้ที่ได้นางแก้วผู้มีปัญญาถึงเพียงนี้นะ มาเป็นคู่ครอง แม้พระนางอุทุมพรเทวีของเราเนี่ย หากได้เห็นนางเข้า ก็คงจะทรงโปรดปรานไม่น้อย นางอมราลงจากต้นพุทราแล้ว ก็ถือหม้อน้ำไปตักน้ำ มาให้มโหสถดื่ม แล้วบ้วนปาก แล้วทั้งสองก็เดินทางต่อไป ครั้นเข้าสู่เขตมิถิลานครแล้ว มโหสถ ยังไม่เลิกล้มความคิดที่จะทดลองนาง จึงยังไม่ได้เปิดเผยฐานะที่แท้จริงของตนให้นางทราบ เพียงแต่บอกนางไปว่า ตนน่ะชื่อโสมทัต เป็นช่างชุนที่มีชื่อเสียงในกรุงมิถิลาแห่งนี้ และแทนที่มโหสถ จะพานางไปยังเรือนของตนเอง ก็กลับแวะไปบ้านของคนเฝ้าประตู ซึ่งคุ้นเคยกันก่อน แจ้งเรื่องราวให้ภรรยาคนเฝ้าประตูทราบ แล้วฝากนางให้พักอยู่ในที่นั้นชั่วคราว พร้อมกับปลอบนางว่า อมราน้องรัก ขอน้องน่ะจงรอพี่อยู่ในที่นี้ก่อนเถอะ เจ้าจงอย่าได้วิตกกังวลไปเลย เพราะนายประตูผู้นี้น่ะ เป็นสหายที่คุ้นเคยกับพี่มานาน เมื่อพี่กลับไปยังเรือน จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ช้าก็จะกลับมารับน้องทันที นางก็รับคำอย่างว่าง่าย แล้วมโหสถจึงพานางเข้าพักในห้องอันสมควร มโหสถ กำชับคนเฝ้าประตูและภรรยาว่า โปรดจงจำไว้ด้วยว่า แต่นี้ไปนะ่ะ ฉันคือช่างชุนผู้มีนามว่าโสมทัต มิใช่ผู้มีอำนาจราชศักดิ์อันใด ฉะนั้นจงอย่าแพร่งพรายสิ่งใดให้นางรู้เป็นอันขาด สองสามีภรรยา ต่างก็รับรองอย่างแข็งขัน การที่มโหสถนำนางอมรา มาฝากไว้กับครอบครัวคนเฝ้าประตู ที่ตนคุ้นเคยก่อนนั้น ก็โดยคิดว่าการจะนำกุลสตรีผู้สมบูรณ์ด้วยสติปัญญา และมารยาทอันงดงาม เข้าสู่เรือนในฐานะภรรยาของตน ในสภาพที่ไม่มีใครรู้จักเลยนั้น เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง จำเป็นที่จะทำเกียรติคุณของนางให้ปรากฏ และรายงานให้พระนางอุทุมพรเทวีทรงทราบเสียก่อน แล้วจึงค่อยนำนางเข้าเรือน ด้วยเกียรติยศอันสูงส่ง จึงจะเป็นการเหมาะสม คิดดังนี้แล้ว จึงได้นำนางไปฝากไว้กับตระกูลที่ตนคุ้นเคย แต่ระหว่างที่ให้นางพักอยู่เหินห่างจากตนนั้น มโหสถ ก็มิได้ให้นางพักอยู่เฉยๆ แต่ได้มีบททดสอบส่งมาให้นางทำอีก ส่วนว่าบททดสอบจะยากเข็ญอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป